สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวในเบลเยียมคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีประเด็นร้อนแรงนะคะ พี่น้องจ๋าด่าคนอีสานสนั่นโซเชียลเลยนะคะ พี่น้องจ๋าคลับเฮ้าส์อ่าคลับหนึ่งเนาะค่ะออกมาด่าคนอีสานเนาะค่ะ อยากฮู้ว่าซุมหมู่เจ้าน่ะ เอาอีหยังยัดใส่ปากจึงใหญ่มาก เออด่าคนอีสาน รากเหง้าของคนอีสานด่าฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดเผ่าพันธุ์ เป็นมนุษย์ไดโนเสาร์เพิ่นว่ากินเนื้อ สูเด สูกินอีหยังสูกินเป็นแต่ เค เอฟ ซี ติด่าคนอีสานด่าคักด่าแน่เกิดมาอายุสี่สิบปี ยังบ่เคยได้ยินคนมาด่ากันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องด่าคักด่าแน่สูเอาส่วนใดคิดสมองสูน่ะ เอาไว้แต่บังขี้หูซื่อๆติเฮ้ยซุ่มเด็กน้อย พวกทะลุถุงยางอนามัยหืมว่าคนอีสานนะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิมีคลิปมาให้ฟังนะคะ ว่าคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุสิบสองพะนะอีนางอันหนึงว่า โอ้ยข่อยเป็นคนอีสานคือกันอยู่ไสก็มีได้เบิดล่ะถ้าเขาบ่มีความป้องกันในตอนที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็มีลูกตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีพุ่นเด้ค่ะ แต่ก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาได้จนฮอดปานนี้นะคะจะไปว่าให้กันคนไทยนำกัน คนไทยด้วยกันรักกันจ้า คนอีสานถ้าบ่เฮ็ดข้าวหมู่เจ้าก็บ่ได้กิน เออละการญาติสีพี่น้องตู้ข่อยน่ะก็ไปอยู่กรุงเทพอยู่ได้ผัวคนไทยอยู่ตู้ข่อยก็ออกบ่ออกมาด่ากัน เอาส่วนใดคิดเฮ้ยซุ่มตด สร้างกระแส ตดเหม็นข้าวหนึ่งสูกระจางไปดอกในโลกโซเชียลน่ะ เออ ซุ่มตด ตดเหม็นแล้วก็หาย สูอย่าสมัครคักหลาย ถ้าสูจริงสูไปออกรายการออกมาเสนอหน้าสูแม่ เอ้ย มาเฮ็ดลับๆล่อๆยามขึ้นมาเว้านะปิดหน้าปิดตา จะแม่นคัก เดี๋ยวสิไปเบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าศูนย์หลายกะว่าคนอีสาน เป็นคนชั้นต่ำชั้นแรงงานเพิ่นว่าหูยคัก ถ้าคนเขาบ่เข้าไปในเมืองหลวงไปทำการทำงาน ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เออ เขาสิได้หยังมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ลักหมู่สูน่ะเฮ็ดอีหยังให้ประเทศชาติแน่ อยากถาม เออ สูออกมาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้อ่าบูลลี่คนอีสาน คนอีสานน่ะเคิงเมืองเด้อกูสิบอกให้ เออ คนภาคใดเขาก็มาโฮมกัน เขาก็ขยันขันแข็ง เขาบ่ได้มาบูลลี่กันว่าคนอีสาน คนเหนือ คนใต้ คนลาว คนกลางโอ้ย มนุษย์โลกสูน่ะ มีแค่อยู่ในกล่องออนไลน์ซั่นล่ะกล่องอ่าคลับเฮ้าส์สูนั่นแหละ สูย่างออกมาหนทางมีแต่เขาสิเหยียบปากสูนั่นแหละมีแต่เขาสิจี้สมองสูนั่นล่ะ เงือดไหลเอาความคิดใดมาว่าให้คน เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งอันคลิปเด้อค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องซอยตัดสินใจนะคะ พี่น้องจ๋าเฮ้ยสร้างหลายซุ่มโตดโตดเหย เอาขี้นะป้อนปากมันมาติคุณพ่อคุณแม่ เจ้าเกิดมาแบบใดคะไปส้มคลิปกันเลยจ้า เหลือใจค่ะคนอีสานคือกันละค่ะคนมหาสารคาม สารคามล้วนรวนจ้า
ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับจริงครับ
เฮ้ย จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะเราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุสิบสองนะคะ สิบสอง
คืออันนี้อันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับ
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสาน
อืม
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานก็สองตัวนั้นนั่งกินถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีผู้ผีฟ้าไอ้ก้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
ยังมีความมั่นใจในตัวเองหน้าตาเหมือนกับผีเสื้อสมุทรอีคนอีสาน
ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไหนก็ย้อมผมทองครึ่งนึงผมดำครึ่งนึงบ้าเหรอใครเป็นแฟชั่นสไตล์นิดให้มึงเนี่ยฮะ
เหมือนทำเพื่อหลบหลู่
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำให้อยากให้ผมเข้า เค เอฟ ซี อีกตลอดไป โสโครกมุมมามแจ๊บแจ๊บข้างๆหูอยากจะตบ
จริงพี่วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะคือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานน่ะเกิดมาเขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
เบิ่งเอาติล่ะพี่น้องจ๋าการด่าคนอีสาน เป็นประเพณีพะนะมึงเอาสมองส่วนใดคิด เงือดสู่ เออแล้วว่าอันอันคนอีสานอยากให้ได้ลูกได้ผัวฝรั่งเออ เงือดพ่อแม่มึงเลี้ยงมาแบบใด ผู้ใดสิบ่อยากได้ดี เออบ่จำเป็นต้องเป็นคนอีสาน คนที่เขามีการศึกษาคนที่เขาอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ภาคโน้นภาคนี้ เขาก็มีผัวฝรั่งทั่วโลกจ้า สมองมึงน่ะ กินข้าวให้มันมีประโยชน์บ่แม่นกินซื่อๆปานนั้นว่าอันอันผู้นั้นผู้นี้อยากไปอยู่เมืองนอกได้ผัวฝรั่งเพิ่นว่า โกอินเตอร์ค่ะ คนอีสานโกอินเตอร์ มึงรู้จักไหมคำว่าโกอินเตอร์ ขนาดมึงยังอยากจะไปออกรายการของฝรั่งเลย มึงยังอยากจะโกอินเตอร์ บักติ๊กน้อย บักสมองตด เออ ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องกลับไปชมคลิป ตัดสินใจลงประชาทัณฑ์สมองมันโหลดค่ะพี่น้อง สมองกวงๆจังมันน่ะ ไอ้เฮามาอยู่เมืองนอก อยู่เมืองหน้า อยู่เมืองไทย คนอีสานอยู่ใส มีความสุข มีแฮปปี้ เคารพในวัฒนธรรม ในความเป็นมนุษย์ของทุกคน เคารพในการตัดสินใจของสุผู้สุคน อืมบ่จำเป็นต้องออกมาว่าให้ไผบ่จำเป็นต้องออกมาบูลลี่ไผ ถ้าก็ของเฮ็ดดีก็ให้คนได้ชื่นชม ได้ยื่นย่อ ถ้าของออกมาบ่ดี มันบ่งบอกถึงตัวเจ้าเองนั่นล่ะบักหำว่ากับของน่ะเป็นคนที่ด้อยพัฒนาทางสมอง เออ คิดนะแม่ก่อนสิออกมาเว้าหยังน่ะ สมองตด แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ
นะคนที่ทวิตบอกว่า ต่อให้พวกกูขอโทษ ก็ไม่ให้อภัย กูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะไม่ว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหน
หรอก
ไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
สรุปให้ฟังเลยนะ ถ้าอีสานมันดีจริงลิซ่าเขาคงกลับมาอยู่ละ
อ่าใช่ใช่
อีลิ
ก็คือ
อีลิซ่าเนี่ย มันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกัน
เออ
มันอะลืมกำพืชตัวเอง
ใช่ครับพี่
อะไรเขาพูดสารถ้าอยู่
ครับ
ใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอครับผมผมบอก
เออ ก็ถูกของคุณไง คุณก็พูดถูก เออ ลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่